อ่ะเดี๋ยวไปดูข่าวนิดนึงนะอัปเดตเมื่อวานนะเมื่อวานเรารายงานกันแล้วนะฮะตอนเช้านะเราก็เป็น สื่อตอนเช้ามืดเช้าแรกๆแหละที่รายงานข่าวนี้นะเพราะว่ามันก็เกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก ตอนกลางคืนของคืนเมื่อวานนะฮะเราก็เป็นมีได้มีโอกาสได้พูดคุยกันไปก่อนหน้านี้นะหลังจากนั้นก็ เริ่มมีสำนักข่าวรายงานกันค่อนข้างเยอะนะวันนั้นมาสรุปกันนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้นกับข่าวคุณ Prigozhin นะฮะ อืม คุณ Prigozhin เนี่ยก็เรียกว่าดราม่าสุดๆเลยนะครับเรื่องของเครื่องบินตกเนี่ย ก็ได้ข่าวว่าได้อันนี้ได้ข่าวว่านะคือทุกๆอย่างที่มาจากสำนักข่าวเราก็ต้องฟังจากทางรัสเซียเท่านั้นนะเพราะว่า เขาบอกมาเท่าไหร่ก็ต้องเท่านั้นนะฮะได้ข่าวว่าเหมือนจะพบศพเนี่ยยังไม่ครบสิบ สิบคนนะต้องบอกว่าสิบคนเนี่ยมันคือรายชื่อที่ ขึ้นบินไปครั้งนี้ด้วยนะครับก็ประกอบไปด้วยสามนักบินแล้วก็สี่ เอ่อ เจ็ดลูกเรือนะทั้งหมดเจ็ดนะแต่รายงานว่าทั้งหมดเนี่ยไม่มีผู้รอดชีวิตนะฮะรู้สึกจะพบแค่แปดนะฮะแล้วก็อีกสองนี่ยังไม่พบนะแต่ว่าด้วยความที่มันมีชื่อคุณ Prigozhin เนี่ยอยู่บนการบินครั้งนี้ด้วยเนี่ยก็ ก็ใช้คำว่า presume แล้วกันนะหลายๆคนก็ presume ไปแล้วว่าก็นั่นแหละสันนิษฐานว่า เสียชีวิตแล้วนะครับก็ต้อง assume แบบนั้นนะว่าเสียชีวิตแล้วนะ death of leader นะครับหลายคนก็บอกว่านี่ไงเห็นไหมซ่ากับปูตินนะฮะก็ ตามนั้นนะฮะก็ฝ่ายตะวันตกก็ค่อนข้างเชื่อไปอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับเรื่องของเอ่อทุกๆอย่างใน รัสเซียเนี่ยปูตินก็อยู่เบื้องหลังนะฮะในในมุมของฝั่งอเมริกานะฮะแล้วก็ฝั่งปูตินเองก็นั่นก็เล่นเกมปกติแหละนะปูตินเนี่ยไม่ได้ไปงานบริกนะปูตินเนี่ยอยู่ที่รัสเซียนะครับแล้วก็ส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศไปแทนนะฮะมาถ้าสังเกตดูรูปภาพเนี่ยก็จะไม่มีปูตินถ่ายอยู่นะแต่ปูตินเนี่ยก็น่าจะ บัญชาการจากตรงนั้นหรือเปล่านะหลายคนก็บอกว่ามันไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคือมันไม่ใช่เหตุบังเอิญจุดที่หนึ่งก็คือมีคนถ่ายวิดีโอได้นะตอนที่เครื่องบินตกลงมาเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ไม่รู้เหมือนกันนะเวลาเครื่องบินตกเนี่ยจะมีคนรู้ไหมแล้วก็มีคนหยิบมือถือทันด้วยเหรอแล้วก็ถ่ายได้ด้วยนะแล้วตกพอดีเลยแล้วก็ไฟไหม้แล้วก็มีวิ่งไปดูเหมือนจัดฉากอะไรไว้เรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ รายงานฝั่งตะวันตกนี่ผมพยายามจะสรุปหลายๆที่ที่พูดมานะรายงานฝั่งตะวันตกเนี่ยก็ค่อนข้างเชื่อว่ามี เอ่ออะไรบางอย่างนะมี rocket หรือ missile นะเขาใช้ว่า missile นะครับที่บินจาก พื้นดินเนี่ยเข้า พุ่งตรงไปสู่อากาศนะฮะก็ no mention นะคือความหมายคล้ายๆก็คือฝั่งตะวันตกค่อนข้างเชื่อว่าเครื่องบินเนี่ยถูกสอยจากด้านล่างนะฮะตูมนะแต่ว่ามันไม่มีหลักฐานการโดนยิงนะ แล้วก็ไม่รู้มันยิงยังไงแต่ว่าก็ตกลงมาอย่างนั้นแหละนะฮะหรือบางคนก็บอกว่าอาจจะมีใครไปวาง อะไรบางอย่างไว้นะเป็นคนใกล้ชิดเป็นหนอนบ่อนไส้ไป วางอะไรบางอย่างนะ เครื่องบนเครื่องบินนะฮะแล้วก็อาจจะเกิดระเบิดนะใส่ระเบิดไว้บนนั้นนะพอถึงจุดหนึ่งก็ระเบิดแล้วก็ตกลงมาพอดี อะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ว่า หลายฝ่ายก็ค่อนข้างเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะฮะแม้กระทั่งฐานวักเนอร์เองก็มีการไว้อาลัยนะ คุณ Prigozhin ด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะ <coughs> อืม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะที่รัสเซียนะอืม แต่ก็อย่างที่ผมรายงานแหละเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะหลังจากถ้าถ้าคุณยังไม่เห็นศพหรือว่าอะไรที่มันชัดเจนขนาดนั้นนะอะไรอะไรที่มันมาจาก สื่อฝั่งเดียวเนี่ยมันก็อาจจะเชื่อถือไม่ได้ทั้งหมดนะนะแต่ว่าเราก็มิอาจรู้ได้นะครับเราก็ได้แค่เสพข่าวเสพข่าวแล้วก็อ่านต่อต่อไปนะครับอันนี้คือรายงานจาก ซี เอ็น บี ซี นะครับรายงานจาก Financial Times ก็เช่นเดียวกันนะไม่ได้มีอะไรผิดแปลกนะก็พูดแบบเดียวกันเลยนะครับว่า น่าจะนะนี่การสันนิษฐานนะเอ่อ crash เอ่อ not caused by surface to air missile ยู เอส เอ นะครับก็บอกเลยว่าทางอเมริกานี่เชื่อว่า เอ่อเครื่องบินเนี่ยไม่ได้ตกจากการโดนยิงนะ surface to air นะ was not อาจจะเกิดจากข้างในเองหรือเปล่านะครับมีโอ้โหผมอ่านหลายหลายเขาเรียกว่าอะไรดี conspiracy มากเลยนะแต่ละแต่ละทฤษฎีเนี่ยบางคนบอกว่า โดนจัดการตั้งแต่ก่อนอยู่บนเครื่องแล้วนะครับคือเรียบร้อยไปแล้วนะฮะแล้วก็ทำเครื่องบินตกให้มันดูอำพรางอะไรอะไรก็ว่าไปนะไปกัน เยอะมากเลยนะพออ่านเยอะแล้วตอนนี้เริ่มเริ่มมึนๆแล้วแต่ด้วยความสัตย์จริงนะเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเพราะหลักฐานมันไม่ได้ออกมาเป็นอย่างนั้นนะอ่ะถ้าบอกถ้าดูอยากเป็นสื่ออย่างเป็นทางการก่อนแล้วกันนะคุณปูตินก็ออกมาพูดแล้วบอกว่า ตายนะครับปูตินนี่ก็ย้ำเลยว่าเสียชีวิตนะฮะ Prigozhin made a serious mistake นะครับก็ยอมรับนะก่อนจะไปพูดถึงจุดนั้นเนี่ยปูตินเนี่ยยอมรับก่อนว่าคุณอันอันนี้ประโยคจริงๆนะ เอ่อผมเนี่ยเอ่อขอแสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัว เอ่อแล้วก็ family นะครับเอ่อ ครอบครัวแล้วก็ผู้เสียชีวิตของเหยื่อในการเครื่องเอ่อในที่เครื่องบินตกครั้งนี้ด้วยนะครับมันเป็นโศกนาฏกรรมจริงๆนะ uh, tragedy นะฮะ I have known uh, Prigozhin นะผมเนี่ยรู้จัก Prigozhin มาเป็นเวลานานเลยนะครับตั้งแต่ปี เก้าสิบ นู่นเลยนะครับปูตินพูดนะครับเขาเป็นคนที่มีความสามารถนะเป็นพ่อค้านะใช้ความ businessman นะ describe Prigozhin ว่าเป็น businessman เป็น คือมันหลายบทบาทนะเป็นทั้ง businessman เป็นทั้งเชฟก็เคยนะเป็นทั้งเรียกว่าอะไรเป็นเป็นคนทำกับข้าวให้ปูตินกินคิดดูดินะฮะก็ปูตินไว้ใจมากนะครับเป็นคนที่มีความสามารถนะครับ talented นะ businessman แล้วแต่ว่าก็ complicate fate นะครับมีชะตากรรมที่แบบ ค่อนข้างจะ ซับซ้อนหน่อยนะเป็นชีวิตยุ่งเหยิงหน่อยชีวิตค่อนข้างจะระหกระเหินชีวิตไม่ธรรมดาผาดโผนแล้วกันใช้คำนี้กว่าชีวิตผาดโผนนะครับแล้วก็ made serious mistake in his life นะครับแล้วก็ได้ Mistake อะนะฮะก็คือทำ ทำอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดไปในในชีวิตของเขานะแต่ว่าไม่ไม่ได้พูดต่อนะว่าไอไอไอ serious mistake เนี่ยคืออะไรอาจจะหมายถึงจุดที่เขาเคยไปลักขโมยของนะฮะแล้วเขาก็ไปติดคุกมานะเพราะคุณเอ่อคุณ Prigozhin เนี่ยเคยอยู่ในคุกนะเป็นเวลานานอยู่เหมือนกันนะฮะอาจจะหมายถึงไอ้คำว่า mistake อันนั้นหรือเปล่าหรือว่า mistake ที่มาต่อต้านปูตินนะเราก็ไม่อาจรู้ได้ว่าไอ้ mistake อันนั้นคืออะไรนะฮะ mistake ที่มาต่อต้านผมเพราะฉะนั้นโดนเก็บอะไรเงี้ยนะหลายคนบอกว่าเสร็จโรงเรียนปูตินนะแต่ว่าอย่างเป็นทางการเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุแต่ก็หลายฝ่ายนี่ก็เชื่อว่า ไม่ใช่อุบัติเหตุแม้กระทั่งกลุ่มทหารวักเนอร์เองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่เชื่อนะครับแต่ว่าไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เยอะนะฮะสังเกตว่าการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยก็ค่อนข้างจะอยู่ในขอบเขตนะฮะผมไปดูในสำนักข่าว รัสเซียที่มีการคอมเมนต์กันเนี่ยก็คอมเมนต์แบบยั้งๆอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าก็ประมาณว่าก็ไม่เชื่อว่ามันมันจะหละหลวมจนมันอยู่ดีเครื่องบินก็ตกอย่างนั้นนะนะซึ่งมันก็ระยะทางใกล้ๆอ่ะนะจาก มอสโกมาเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กมันไม่น่ามีอะไรนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็มีนะฮะอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับสำหรับการเป็นความเป็นมาเป็นไปนะของรัสเซียแล้วก็โลกนะฮะอ่ะประมาณนี้นะอันนี้อีกทฤษฎีหนึ่งนะฮะนี่ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมมันมีหลายทฤษฎีมากนะอันนี้ conspiracy หมดเลยนะก็บอกก่อนนะมันเป็นแค่ความเห็นนะส่วนตัวของหลายๆท่านนะ คุณแจ็คสันฮิงเคิลนะครับนะก็ออกมาตั้งประเด็นนะบอกว่า แล้วถ้าปูตินไม่ได้ตายจริงๆอ่ะนะถ้าไอ้ไม่ใช่ถ้าปูตินถ้าถ้า Prigozhin ไม่ได้ตายจริงๆอ่ะนะมันเป็นแค่เรื่องหลอกเด็กนะว่าเอ่อว่ามันตายและว่ามันมีการตายเกิดขึ้นนะเพราะว่าหลักฐานต่างๆก็ไม่รู้อ่ะอยู่ดีๆก็ก็บอกว่าตายแล้วนะเครื่องบินตกเนี่ยแล้วถ้าสัปดาห์หน้าเนี่ยจู่ๆเนี่ย Prigozhin ก็กลับมาแล้วก็ นำทัพบุกเคียฟเนี่ยมันคืออะไร <laughs> นำทัพบุกเคียฟจากเบลารุส next week เนี่ย <laughs> มันจะมันจะฮือฮาโลกไหมนะแต่ผมว่ามันไม่น่าขนาดนั้นหรอกนะไม่น่าจะนำทัพขนาดนั้นนะนะเพราะว่าเอ่อถ้าทำอย่างนั้นจริงๆเนี่ยคุณคุณปูตินครั้งหน้าพูดอะไรก็ไม่มีใครเชื่อละนะฮะเขาก็ ครั้งหน้าพูดว่าคนนู้นตายคนนี้ตายเนี่ยมันมันไม่มีความจำเป็นนะฮะจะต้องเอาการจะบุกเคียฟเนี่ยจะต้องแหมวางแผนซับซ้อนขนาดนั้นนะฮะเรื่องของเอาเอา Prigozhin เสียชีวิตก่อนอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้า ถ้าหลังจากนี้จะดำเนินการลับๆอันนี้ก็ไม่รู้ละนะฮะ Prigozhin ก็จะดำเนินการอยู่ลับๆใน ในอย่างเป็นทางการนี่คือเสียชีวิตแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วคือยังนะฮะทำงานให้ปูตินแบบลับๆอะไรแบบเนี้ยก็ อาจจะเป็นไปได้ไหมนะอะไรเงี้ยที่ผมตั้งประเด็นไว้เมื่อเช้านะฮะเมื่อวานเมื่อวาน